สวัสดีค่ะ Catch the Book EP 2 ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก วันนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นข้อๆเนาะ ข้อ 1 คืออะไรเป็นแก่นสารในพระพุทธศาสนา ลาภสักการะชื่อเสียง เปรียบเสมือนกิ่งไม้ใบไม้ ความสมบูรณ์ด้วยศีล เปรียบเสมือนสะเก็ดไม้ ความสมบูรณ์ด้วยสมาธิ เปรียบเสมือนเปลือกไม้ ญาณทัศนะหรือปัญญา เปรียบเสมือนกระพี้ไม้ และความหลุดพ้นแห่งใจอันไม่กำเริบ ซึ่งในภาษาบาลีใช้คำว่า อกุปปาเจโตวิมุตติ เปรียบเสมือนแก่นไม้ค่ะ ข้อ 2 หากภิกษุทั้งหลายไม่มีความละโมบ ไม่มีความติดใจแรงกล้าในกามทั้งหลาย มีจิตไม่พยาบาท มีความกำเริบแห่งใจอันไม่เป็นโทษ ขอโทษค่ะ มีความดำริแห่งใจอันไม่เป็นโทษ มีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีอารมณ์เป็นอันเดียว สำรวมอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าอยู่ใกล้เราโดยแท้ ข้อ 3 ศัตรูภายในที่ทำให้ไม่เป็นมิตร และก็เป็นมลทิน คือความโลภความโกรธและความหลง ข้อ 4 อนาคามี อาคามี และอรหันต์ต่างกันอย่างไร อาคามีคือผู้ที่จะมาเกิด อนาคามีคือผู้ไม่มาเกิด อรหันต์คือผู้ไม่มีกิเลสนะคะ ทั้ง3คำนี้เราจะตัดที่2คำคือกามโยคะ หรือเครื่องมัดสัตว์ด้วยกามและก็ความใคร่ ส่วนภวโยคะคือเครื่องมัดสัตว์ด้วยภพ คือความพอใจในความมีความเป็นนะคะ ในส่วนของอนาคามีคือผู้มาเกิดนั้นจะมีทั้งสองส่วน ส่วนอนาคามีคือผู้ไม่มาเกิดแล้วจะไม่มีในส่วนของกามโยคะ คือไม่พอใจในกามและความใคร่นะคะ แต่จะมีในเรื่องของพอใจในความมีความเป็น ส่วนอรหันต์คือผู้ไม่มีกิเลส จะไม่มีทั้งกามโยคะและภวโยคะค่ะ ส่วนข้อ 5 นะคะ คือผู้ภิกษุผู้มีกัลยาณศีล กัลยาณธรรม และกัลยาณปัญญา และมีเสธุระอยู่จบด้วยพรหมจรรย์ เราจะเรียกว่าอุดมบุรุษนะคะ ทีนี้มาดูรายละเอียดของแต่ละอันกันค่ะ กัลยาณศีลคืออยู่ในธรรมวินัย มีศีลสำรวมในปาติโมกข์ ปาติโมกข์ในที่นี้คือศีลที่สำคัญของภิกษุ สมบูรณ์ด้วยอาจารยะและโคจร คือมีมารยาทและการไปในแต่ละที่ที่สมควรนะคะ เห็นภัยในโทษเล็กๆน้อยๆ กัลยาณธรรมนั้นคือการอบรมธรรม ซึ่งเป็นไปเพื่อการตรัสรู้ 37 ประการค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันนะคะ ชื่อโพธิปักขิยธรรม ส่วนกัลยาณปัญญาคือการรู้แจ้งในเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่เป็นอาสวะด้วยปัญญา อย่างของตนในปัจจัยนะคะ การรู้แจ้งในเจโตวิมุตติก็คือการหลุดพ้นด้วยสมาธิ ส่วนการรู้แจ้งด้วยปัญญาวิมุตติก็คือการหลุดพ้นด้วยปัญญาค่ะ ถ้าทำดังต่อไปนี้แล้ว แล้วก็อยู่ในพรหมจรรย์เราจะเรียกว่าอุดมบุรุษนะคะ ส่วนรายละเอียดในโพธิปักขิยธรรมทั้งหมด 37 ประการก็คือธรรมอันเป็นไปเพื่อการตรัสรู้ ก็จะมีอิทธิบาท 4 คือธรรมที่ให้ประสบความสำเร็จนะคะ สติปัฏฐาน 4 คือการตั้งสติ ธรรมปัฏฐานคือความเพียรชอบ 4 ประการ อินทรีย์ธรรมอันเป็นใหญ่ 5 ประการ พละคือธรรมอันเป็นกำลัง 5 ประการ โพชฌงค์คือธรรมอันเป็นตัวประกอบแห่งการตรัสรู้ 7 และมรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ 8 ค่ะ ซึ่งในคลิปหน้าเราจะมาลงรายละเอียดของแต่ละอันกันนะคะ ขอบคุณที่ฟัง Cat the Book EP 2 แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ